โปรดเมตตา มาเป็นสักขีพยาน ในการประชุมเพลิงศพ หลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิจจานุยุต หรือหลวงพ่อนิคมเยื่อปุย ในการครั้งนี้ ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน หลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิจจานุยุต ด้วยกายวาจาใจ ในภพใดชาติใดก็ดี
ชาติใด
ครั้งหนึ่งครั้งใดก็ดี
ครั้งใดก็ดี
ขอให้หลวงพ่อ
ให้หลวงพ่อ
พระครูวิบูลย์กิจจานุยุต
พระครูวิบูลย์กิจจา
โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่หลวงพ่อ พระครูวิบูลย์กิจจานุยุต ได้ล่วงเกินแก่ข้าพเจ้า ด้วยกายวาจาใจ ในภพใดชาติใดก็ดี ครั้งหนึ่งครั้งใดก็ดี ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่หลวงพ่อ
ให้แก่หลวงพ่อ
พระครูวิบูลย์กิจจานุยุต
พระครูวิบูลย์กิจจา
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาล
ด้วยเดชะอำนาจ
ด้วยเดชะ